สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องของเรากันอีกแล้วนะคะ ก็ช่องเราก็จะเป็นช่องที่นำเสนอเรื่องราวของน้องๆนะคะ Baby Monster นะ ก็หลังจากที่ EP 5 นะคะ ก็ได้ออกไปแล้วนะ ก็เป็นการประเมินรอบสุดท้ายใช่ไหมคะ ก็ตอนแรกก็ยังเป็นน้องๆทั้ง 3 คนอยู่เลยนะ ที่ได้ร้องเพลงยังเหลืออีก 4 คนนะคะ ก็ใน EP ที่แล้วใช่ไหมคะป่ายอย่างก็ยังย้ำว่าเบมอนจะไม่มี 7 คนอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะทางช่องของน้องๆ Baby Monster นะคะ ได้ปล่อย short video ออกมานะคะ เป็นการเต้น cover เพลง Flowers ของพี่จีซูนั่นเองนะ แล้วในวิดีโอนะคะทั้ง 7 คนก็ได้เต้นกันครบเลยนะ นั่นหมายความว่าน้องๆทั้ง 7 คนยังอยู่ครบนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่า Last Evolution เนี่ยก็น่าจะตัดเสร็จไปตั้งนานแล้วนะคะ สมาชิกก็คงจะ complete เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้น้องๆก็อาจจะกำลังอยู่ในช่วงดำเนินการเตรียมโปรเจกต์เดบิวต์นะ ก็คือปล่อย short video ชุดนี้มาก็ไม่ต้องเดาแล้วนะว่าครบ 7 หรือไม่ครบ 7 นะ แต่ก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึงค่ะว่าโปรเจกต์นั้นจะแบ่งเป็น 2 โปรเจกต์หรือว่าจะเป็นโปรเจกต์เดียวเป็นเบมอน 7 คนเลย แต่ใดๆก็คือน้องๆยังอยู่ใน YG ครบอย่างแน่นอนนะคะ และที่แอนรู้สึกดีใจนะคะ ก็เมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหมคะ ก็เริ่มมีการปล่อยวิดีโอออกมานะ ไม่รู้ว่า YG เนี่ยต้องการทำการตลาดแบบใหม่หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อก่อนใช่ไหมคะ การเป็นเด็กฝึกของ YG นะคะลำบากมากนะคะ แม้แต่โซเชียลก็ห้ามเล่นใช่ไหมคะ มีโทรศัพท์ไว้โทรกลับบ้านอย่างเดียวนะ
แต่รอบนี้ YG กลับทำรายการเปิดตัวนะคะ ไม่ใช่แค่วิดีโอแนะนำสมาชิกที่จะได้เดบิวต์ในโปรเจกต์ต่อไปเหมือนทุกทีนะ แต่เป็นการเปิดตัวสมาชิกครบทั้ง 7 คนพร้อมกับชื่อโปรเจกต์ด้วยนะ
แล้วก็เราจะเห็นใช่ไหมคะว่าน้องๆก็เริ่มมีแฟนคลับแล้วนะตั้งแต่รายการได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ ก็มีคนมารอน้องๆหน้าตึกนะ ก็เริ่มกันตั้งแต่ตอนนี้เลยใช่ไหมน้องๆก็เริ่มมีแฟนคลับเยอะขึ้นด้วยค่ะ ไปไหนคนก็เริ่มจำได้ แล้วก็ล่าสุดใช่ไหมคะ ก็เริ่มมีพี่ๆทีมงานต้องเดินตามประกบแล้วนะ ก็มีรถไปรับไปส่งด้วยนั้นหมายความว่าน้องน่าจะอยู่ในช่วงโปรเจกต์เดบิวต์อย่างชัดเจนแล้วนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่า YG มือลั่นหรืออะไรนะคะ ที่ได้ปล่อย short video ของน้องออกมาตอนนี้นะ ก็ไม่ต้องลุ้นแล้วค่ะ น้องๆอยู่ครบ 7 คนแน่นอน แล้วก็อย่างที่รู้กันนะคะว่า Blackpink จะหมดสัญญาลงในอีกไม่กี่เดือนนี้แล้วนะ ข่าวลือก็มีหลายกระแสข่าวว่า Blackpink จะต่อสัญญาทั้งวง หรือว่าจะมีบางคนที่ไม่ต่อสัญญา อันนี้แอดขออนุญาตวิเคราะห์นะคะ การที่น้องๆได้เดบิวต์ทั้ง 7 คนนะ ก็น่าจะมีผลต่อการเซ็นสัญญาจาก Blackpink ด้วยเหมือนกันนะ
เพราะว่ารายได้จาก YG นะคะมากกว่า 80% นะ มาจาก Blackpink นะคะ อย่างที่เรารู้กันใช่ไหมคะ ว่าในปี 2019 ค่ะ ในกรณีหุ้นของ Burning Sun ใช่ไหมคะ ที่ทำให้ YG ประสบปัญหา หุ้นร่วงเป็นประวัติการณ์นะคะ จนทำให้ประธานบริษัทคนปัจจุบันนะคะได้ลาออกนะคะในขณะนั้นนะ ประธานบริษัทคนนั้นก็คือหยางฮยอนซอกในวันนี้นั่นเองนะ ก็ได้กลับมารับตำแหน่งประธานบริษัท YG อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วรอบนี้ก็กลับมาพร้อม Baby Monster นะคะ เหมือนรอบที่แล้วใช่ไหมคะ ที่ปาหยางก็ได้อยู่กับ Blackpink นะคะ จน Blackpink เนี่ยได้เดบิวต์จนประสบความสำเร็จนะ
อันนี้แอดก็ไม่ได้พูดเองนะคะ ก็อ้างอิงจากสื่อจากเกาหลีนะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะคะ Blackpink ก็ได้แบกเพลง 13 เพลงไป World Tour รอบโลกมาแล้วนะคะทุกคน และ Blackpink ไม่ได้มีผลนะคะ ต่อการตลาดของ YG อย่างเดียวนะคะ ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ของตลาด K-POP นะคะ ที่นำรายได้เข้าสู่ประเทศเกาหลีใต้อย่างมหาศาลนะ เรียกได้ว่า Blackpink นี่คือ The Bag ของจริงเลยนะ เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของ YG เลยทีเดียว ก็เลยคิดว่าน่าจะมี Blackpink นะคะ บางส่วนที่ต่อสัญญานะ ซึ่งก็อาจจะเป็น 2 ใน 4 หรือ 3 ใน 4 หรืออาจจะเป็นทั้งหมดเลยก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่าการที่จะแบกเด็กทั้ง 7 คนโดยที่ไม่มีเส้นเลือดใหญ่นั้น คงจะไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งอาจจะจริงตั้งแต่แรกนะคะ ที่ว่าเบมอนอาจจะไม่มี 7 คนนะ
เพราะว่าเอาจริงๆนะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าไทม์ไลน์ในการถ่ายรายการนะคะของ Baby Monster ใน Last Evolution ใช่ไหมคะเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประเมินหรือว่าการถ่ายแนะนำตัวของน้องๆนะ ซึ่งอย่างที่แอดบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่ารายการเนี่ยน่าจะถ่ายจบไปแล้วนะ แล้วก็ได้เอามาตัดนะคะ อาจจะเป็นการเรียงไทม์ไลน์ใหม่ หรือว่าอาจจะเป็นไทม์ไลน์ตามจริงก็ได้ อันนี้เราก็ไม่รู้นะ ซึ่งอย่างที่เราเคยรู้ใช่ไหมคะ YG เคยจะเดบิวต์นะคะ เกิร์ลกรุ๊ปทั้งหมด 9 คน สุดท้ายนะคะก็เหลือ 5 คนแล้วก็ถูกคัดออกจนเหลือ 4 คนนะคะ ก็ได้เป็น Blackpink ในปัจจุบันนะ
ทุกอย่างเป็นแค่การวิเคราะห์และการคาดเดาของแอดนะคะ แล้วก็ร่วมกันเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆเบมอนทั้ง 7 คนด้วยนะ ก็แอดอยากจะขอร้องนะคะว่ารักใครชอบใครได้นะคะ รักน้อยหน่อยรักมากหน่อย แต่ว่าอย่าตีกันนะคะทุกคน เรารักใครก็ควรจะรักทั้งหมดนะ เพราะเขาอยู่ด้วยกันเขาก็รักกันใช่ไหม แล้วเราจะตีกันไปเพื่ออะไรคะทุกคน เท่าที่แอดเห็นนะ ก็ยังไม่ทันได้เดบิวต์เลยนะคะ ก็มี fan war แล้วนะ ไม่เอานะคะ ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งประเด็นนะคะ ก็ขอให้รักกันไม่ตีกัน แล้วก็ถ้ามีอะไรที่มาอัปเดตอีกนะคะ ก็จะเอามาให้ดูกันนะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ซีไอนะคะ
어, 잘해요. 잘해요, 잘해 요.
สู้ๆ
สู้ๆ Look at her, she's so pretty.